กลับจากบางแสนวิ่งถนนบางนาตราด วิ่งมาข้างล่างนะไม่ได้ขึ้นข้างบนหรอกเสียดายค่าด่าน แล้วข้างล่างมันก็ล่มดีด้วย ช่วงเวลาที่รถไม่ติด เส้นนี้เป็นทางเลือกหนึ่งของผมเลย เดี๋ยวชิดซ้ายแล้วจะพาไปเที่ยวสนามบิน เราออกซ้ายตรงนี้แหละ ต้องระวังเยอะๆเลยเพราะรถเยอะมาก ไม่รู้ทำไมกลางวันอย่างนี้มันก็ยังแน่นไปหมดไอ้สายเส้นข้างนอกนี่นะเห็นป้ายไกลๆนั่นแล้ว เราไปสนามบินสุวรรณภูมิ ชิดสองเลนขวาเข้าไว้ นี่แหละ เข้าแล้ว ตรงจากนี้ไปก็จะขึ้นสะพาน ข้ามถนนบางนาตราดสะดวกและง่ายกว่าสมัยก่อนมากมาย ครั้งหลังสุดที่มาผมเหมือนว่ายังต้องเล็งทางที่มันวนยุ่งๆกว่านี้อยู่เลย แต่ตอนนี้สบาย ชิดขวาแล้วก็ข้ามมาได้เลยเลือกช่วงเวลาดีๆก็จะเจอกับถนนว่างๆอย่างนี้แหละครับ ขับไปเรื่อยๆสบายๆ เดี๋ยวเดียวเราก็จะขึ้นสะพานโค้งแล้วก็ไปทางขวา เล็กน้อย พอลงเนินนี้เราก็จะเห็นสนามบินแล้วนะครับ สนามบินสุวรรณภูมิจะอยู่ด้านซ้ายมือเวลาเราขับไป เป็นเส้นทางที่บรรยากาศดีอีกเส้นหนึ่ง เห็น โล่งๆ ไม่มีบ้านมีช่องเหมือนไปไหนไกลๆนั่นแหละ วันนี้ขับผ่าน สนามบินมา จะเห็น เครื่องบินของการบินไทยจอดอยู่เป็นร้อยเลย คิดว่ากะไม่ผิดนะเป็นร้อยเลย จอดกันกระจัดกระจาย ไม่ได้บินช่วงนี้ ลองดูก็แล้วกันเห็นอาคารสนามบินแล้วตอนนี้ มองเข้าไปจะเห็นเครื่องบินที่จอดอยู่มากมาย อันนี้ให้ดูเองนะครับ เพราะว่าไอ้กล้องนี้มันคงเห็น ไม่ใหญ่ขนาดนั้นหรอก จอดอยู่เต็มไม่หมดเลย โควิด สิบเก้า น่าจะทำให้ เราได้เห็นบรรยากาศสนามบินเกือบร้างไปอีกอย่างน้อยก็ครึ่งปี ครึ่งปีไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะสิ ถึงลานจอดรถระยะยาวแล้ว ไม่เคยมาใช้บริการหรอก ไปหลายวันก็ นั่งแท็กซี่มา สะดวกกว่า เลยมาเดี๋ยวหนึ่ง ก็จะเริ่มเห็นป้าย ให้เตรียมเลี้ยวซ้ายแยกข้างหน้า ไฟแดงอยู่แต่เราเลี้ยวซ้ายผ่านตลอดเขียวพอดีต่างหาก ขับตรงไปเรื่อยๆ ระยะทางก็ประมาณ ที่เห็นอาคารสนามบินหรือ ทางที่ข้ามถนนนี้นั่นแหละ ลอดสะพานนี้มาเราก็ อยู่ขวาไว้เลย ไม่ไกลก็จะถึง ทางกลับรถ ก็จอดรอไฟแดงไป กลับรถมาเราก็ชิดซ้าย สองช่องเนี่ย เห็นง่ายๆอย่างนี้ถ้าเป็นช่วงรถว่างๆนี่สบายๆแล้วก็ขึ้นสะพานอันนี้ ขึ้นมาเดี๋ยวเดียวก็จะเจอป้ายบอกกรุงเทพชิดซ้าย แล้วก็เจอป้ายกรุงเทพและชลบุรี เราเข้าซ้ายเอาไว้เพราะเราจะเข้ากรุงเทพ ทางมันโค้งลงหน่อยก็ชะลอความเร็วเล็กน้อย ลงสะพานก็จะมา พบกับเส้นทางที่มาจากชลบุรีมอเตอร์เวย์ ที่ต้องเสียตังค์นั่นแหละ แต่ถ้าเรามาทางนี้ทางบางนาตราด แล้วมาข้ามอย่างนี้เราก็จะประหยัดตังค์ไปได้หน่อยหนึ่ง ขากลับจากบางแสน ถ้าเป็นช่วงที่ ไม่ใช่ช่วงเร่งด่วนรถไม่ติดอะไรผมก็จะ วิ่งผ่านตัวเมืองชลหรือไม่ก็บางครั้งก็ ไปวิ่งถนนเลียบชายทะเลอ้อม ดูวิว แล้วก็ทะลุมาเส้นบางนาตราด แล้วก็เข้ามา ผ่านสนามบินมาทางนี้ เปลี่ยนบรรยากาศไปด้วยแล้วก็ ประหยัดไปได้หลายสตางค์เหมือนกัน ออกมามอเตอร์เวย์รถก็จะเริ่มมากขึ้น บรรยากาศกรุงเทพเริ่มแล้ว